ความรักความรู้แจ้งจิตระดับไหนเห็นระดับนั้น บทเรียนพื้นฐานของผู้ศึกษาวิชาพลังจักรวาล ในการเรียนรู้วิชาพลังจักรวาล สิ่งแรกที่ผู้ศึกษาจำเป็นต้องเข้าใจ ไม่ใช่เทคนิค ไม่ใช่พลังพิเศษ แต่คือระดับของจิตที่กำลังใช้อยู่ เพราะความจริงแล้ว จิตระดับไหนย่อมเห็นความจริงได้เท่าระดับนั้น การเห็นไม่ได้เป็นเพียงการมองด้วยตา แต่คือการรับรู้โลก ผ่านกรอบของจิต ระดับจิตกับการเห็น เมื่อจิตยังหยาบ การเห็นย่อมเต็มไปด้วยการแบ่งแยก ดีชั่ว ถูกผิดเราเขา ชอบไม่ชอบ เมื่อจิตละเอียดขึ้น การเห็นเริ่มเปลี่ยน จากการมองเป็นเรื่องราว กลายเป็นการเห็นกระบวนการ เห็นเหตุ เห็นปัจจัย เห็นความไม่เที่ยง และเมื่อจิตตั้งมั่นสงบและบริสุทธิ์ การเห็นจะเป็นไปตามความเป็นจริง ไม่มีตัวตน ไม่มีผู้ครอบครอง มีเพียงการเกิดและการดับของพลังงานและสภาวะ การเห็นกับการปรุงแต่ง การเห็นโดยตัวมันเอง ไม่เคยสร้างปัญหา ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อจิตเข้าไปปรุงแต่ง การปรุงแต่งคือการเติมความหมายลงไปในสิ่งที่เห็น เติมอารมณ์ ความเชื่อ ความกลัว ความอยาก และสำคัญที่สุด คือการเติมคำว่าฉันลงไป จากการเห็นธรรมดา จึงกลายเป็นเรื่องราว จากความว่าง จึงกลายเป็นภาระของจิต การปรุงแต่งคือการสร้างเงื่อนไข ในมุมของพลังจักรวาล การปรุงแต่งคือการสร้างเงื่อนไขพลังงานทุกความคิด ทุกการยึดคือการตั้งโปรแกรมให้พลังงานไหลต่อไป ก่อให้เกิดอารมณ์ การกระทำ และผลลัพธ์ในอนาคต นี่คือกฎของเหตุและปัจจัย หรือที่เรียกว่าการสืบต่อของพลังงานจิต เมื่อมีการปรุง มีการต่อ เมื่อมีการต่อวงจรไม่จบ การเรียนรู้ที่แท้จริง ผู้ศึกษาวิชาพลังจักรวาลอย่างแท้จริง ไม่ได้ฝึกเพื่อควบคุมพลัง แต่ฝึกเพื่อรู้เท่าทันการปรุง เมื่อจิตเห็นโดยไม่ปรุง พลังจะกลับคืนสู่ความสมดุลเงื่อนไขใหม่จะไม่ถูกสร้าง และความจริงจะปรากฏโดยไม่ต้องแสวงหา ดังนั้นจิตเป็นตัวกำหนดการเห็น การเห็นไม่ใช่ปัญหา การปรุงต่างหากคือจุดเริ่มของเงื่อนไข การหยุดการปรุง คือการหยุดการสร้างพลังงานซ้ำซ้อน ความเข้าใจนี้คือรากฐานของผู้เรียนรู้พลังจักรวาลอย่างแท้จริง ผู้ที่เข้าใจจิตย่อมเข้าใจกฎของจักรวาล โดยไม่ต้องบังคับจักรวาลให้เป็นดังใจ พลังงานในกายไหลตามจิต เมื่อจิตปรุง ร่างกายรับเงื่อนไข เมื่อจิตวางสุขภาพเริ่มฟื้น โรคไม่ใช่ศัตรู แต่คือสัญญาณของพลังงานที่ถูกปรุงค้างไว้ การเยียวยาที่แท้จริง เริ่มจากการหยุดสร้างเงื่อนไขในใจ เมื่อจิตสงบพลังกลับสมดุล ร่างกายรู้วิธีรักษาตัวเอง สุขภาพไม่ต้องบังคับ แค่หยุดฝืนพลังชีวิต อาการคือภาษา พลังงานคือผู้ส่ง จิตคือผู้แปล